พันใส่กันไหม อื้อหือ ข้อยเห็นเจ้าพันไหม
พี่เบียร์เลยพัน
เออ พี่เบียร์นะ
ครับ เนี่ย
บ่ได้นับแม่นบ่ ว่ามีจักโต บ่แบ่งปูดกันเด้อ สองโตเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> จัดเลย
แล้วบ่นับเนาะ
จัดเลย มาเด้อพี่น้องครับ มากินตำซั่วกุ้งสด น้องแหม่มอยากกินครับผม กินกับช่อง ช่องหยังล่ะ
แหม่มสีมักกินมักเลาะ
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องครับ มา
มา โอ้ย สีแหม เป็นตาแซ่บแท้
เอา จัดเลย จัดเลย
เอากันเนาะ
เอากันเลย
ซิมกุ้งกันได้ปะ
เอาซิมไป น้ำปลาแดกนัวๆ เนี่ย ได้แตกเลย เออ สูตรเป็นตาแซ่บเดี๋ยวเนาะ
เลิศแท้
แซ่บปะ บ่แซ่บอดเอา
ดีใจตาน้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ไอ้ถนัดเส้นเนาะ ไอ้สิได้ใส่เส้นนี่ มาพี่น้องมา
คำใหญ่แท้ ตาน้องบัดนี้
ครับ
เต้นไหม ว่าแต่อายคำใหญ่ เบิ่งข่อยก่อน เหล้าก็บ่สุด <laughs> อยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้
เตรียมตำมีเนาะ
ขออนุญาตเลยเด้อ
สุดบ้านเป็นอยู่ ตัวใหญ่พี่น้อง ครับ นัวปะ
แซ่บ
นัวแซ่บ
สองมือสมนะ
ก่อนเลย สองมือเลย
พันเนาะ อย่าพัน
ตามสบายนะ แบบ
พันใส่กันไหม ข่อยเห็นเจ้าพันไหม
พี่เบียร์เลย พัน
เออ พี่เบียร์นะ
ครับ เนี่ย ฝากช่องน้องเลยเด้อพี่น้องครับ น้องแหม่ม แหม่มสีมักกินมักเลาะพี่น้อง
มักเลาะไปบ้านคนอื่น <laughs> ว่าจะมีเบียร์มาเลาะ
ติดตามผลงานได้เรื่อยๆนะครับ ที่ช่องแหม่มสีมักกินมักเลาะพี่น้อง
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ผักบุ้งนี่ไปเก็บอยู่สายแล้วเนี่ย
อยู่หนองเฮาเด้
ฟินมาก โอ้ น้ำนัวมัน ตำหมี่ ขนมจีนพันยันไส้เหนียวยันพันไส้เนาะ แซ่บอีหลี มันบ่ขาดนะของนาง
แม่น
มันกินแล้วมันแบบม่วนแซ่บ
โอ้ยนัวแม่มแซ่บ
แซ่บเนาะ กินน้ำอ้ายคุณแซ่บเหรอวะ โอ้ลมมาดีจะตาเด้อ
บ่ดีหรอกนะ
เดี๋ยวไป
เด็ด
ว้า กุ้งหลายตัวแท้ บ่ได้นับแมันบ่ ว่ามีจักตัวบ่แบ่งพูดกันเด้อสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> จัดเลย
<laughs> แล้วบ่นับเนาะ
จัดเลย นั่น
ฮะ
เห็นเส้นนี้แล่นใส่รถยังวะ มักคักกับเส้นนี้
กินบ่เบื่อเนาะ
บ่เบื่อแล่แหลกกินทุกมื้อ บ่ได้ตำซั่วบ่ได้สิบ่อยาก แข็งแรงรถไม่เมื่อย มันอยากสวง
กินได้คู่มื้อเนาะ
แบบมาหากะตำพี่น้อง มาดูเลยพี่น้อง
<laughs> แต่ก่อนเนาะมากินแล้ว
บ่ได้อยากเฮ็ดคลิปนะ
มากินแล้ว
บัดนี้อยากเฮ็ดบัดนี้ เป็นจะม่วนบ่พี่น้อง
เป็นจะม่วน ไปเที่ยวไปใช้ชีวิตแบบเพลินม่วน บ่คิดหยังหลายนะคะ
<laughs> แม่นแบบ
เราไปเรื่อย
ก็ไปเรื่อย
เอาหยังหลายกับชีวิตเนาะ
เมื่อยก็เซา
เมื่อยก็เซา
เอาก็นอน แค่นั้นตัว เว้านัวเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง เพิ่นก็อยากเพิ่นมักเฮ็ดแนวนี้
มักเลาะมักม่วน
เห็นแล้วเขาไปก็ยังพวกอาย
อืม
ขอมาขอนำแนะนำ
อืม
มาฝากตัวฝากช่องผมนะ ก็เลยบอกน้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
บ่รีบบ่รีบค่ะ ฝากเบิ่งแยงหน่อยเด้อ
บอกตัวอันนี้คืออะไรเนาะ
อืม
จัดเลยเอาครับ
อืม ที่สุดอะ
ที่สุดมา จัดมา
อืม
ข้าวเส้นนอก แต่กินตำแต่วัน
อืมมองว่ามันประตับให้กิน
ผมเลยพามันกินจุก่อนนะ
อืมกินจุกัน แล้วก็
จัด
ข้าวกระปุ่นกินรัดแรกเนาะ
เจ้าปุ่นก็ซื้อกินเนี่ย ขนมจีนตำหมี่แซ่บ
อืม
เหนียวนุ่มเหนียวพันยันใส่ ห่อละ9 บาทเองพี่น้อง
อืม อืม
ห่อละ9 บาทส่งฟรีครับ
คุ้มเนาะ หิวตอนไหนก็ลวกกินตอนนั้นอ่ะต้มกินตอนนั้น
สองห่อเลยนี่
เออเดี๋ยวผตกนึงเลยนะอือหือ
สองห่อ กินผู้เดียวห่อหนึ่งก็เหลือแล้ว
อืม ผู้เดียว
คันกินหลายนี่ จะได้กับบ่เหลือ
เนาะ
คันกินคนส่วนมาก กินพอดี
อืม
ก็เหลือ เอาจัดเลย
เจ้าว่าคอยกินไรบ่
บอไอ้บอกว่าไอ้นี่ ไอ้เบียร์แม่มกินหลายคนกินหลาย
อ๋อ
บอกคือเขา
มันแสบเนาะพี่น้องพาชิจงไปเห็นหยัง อยากก็จัดจะประหยัดทำไมแมันบ่ล่ะ
เออเมียนอู้เรือบักลายหนึ่ง
อืม มาเผ็ดซ้ำถ่ายเนาะ
มันจะเสียบนี่นะเพชรพอดีเพิ่น
อืม
เพชรพอดี
อืม
สองตัวเลยแม่ม
ให้น้องบ่
อืม
เสือสละบ่
คนนั้นได้บัตร
อืม อือหือ
นัว ว้าแซ่บมีแห้งนัวแม่ม
อืม สดน้ำนะ
มีแห้งแซ่บนัว
อืม เป่าพร้อมบ่
เดี๋ยวจะเป่าเลย
อืม
เป็นไง
โอ้ยมีแห้งมีแห้ง
มันเข้าถึงแก่น
อืม อืม
เห็นไหม
อืม
เส้นนั่นเอาไหม
ผัก แซ่บเนาะ ผักปลูกเอานี่
เอาผักเข้าไปธรรมชาติเนาะแต่มันไหลก็เลือขึ้น
เป็นแค่แก้มค่อย
เอาลงไหม มันกินไม่ได้แสบเลยพี่น้อง นี่ละ จะดีดเสียตายก็ได้ จัดไปเลยดึงห้าไป
อืมอืม
อืม อืม ผักกินเบิดผัก กินผักกันเบิดนะ เออหาเอาสิรถม่วนด้วยกัน นั่นแหละ กินพี่น้องเพิ่นเบิ่งตัวเนาะ แล้วมันสิแซ่บสินัวก็ดี อันนึงนั่นกินเบิดเลย เออ นั่นละ จัดเลยนั่นแหละ พวดล่ะ <laughs> ถึกใจพี่น้องเอ้ย
อืม
แซ่บ เอาพี่น้องครับจังไดก็ฝากเลยพี่น้องครับ เพจน้องสาวแหม่มสีมากินมักเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยครับขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ